ลอยกระทง หมดแล้วลอยกระทง วันนี้ จะมาดูโชควาสนา สิ่งที่บดีมันก็ผ่านไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ คนไหนมีวาสนาดีปี 2565 นี่นะ ดวงดี คนอายุ 25 ปี 37 ปี 49 61 73 คือเอาวัน เดือนปีมาบวกกัน เอาเลขใต้ชะตาเนี่ยมาบวกกันวันเดือนปีบวกได้แต่ใดให้ดูชะตานี่ มันขึ้นสูงว่าต่ำเมื่ออายุ 25 37 49 61 73 มาถึงนะครับ ในปีขาลนี้ แต่ถ้าคนไหน อายุบ่ถึงก็ให้ดูได้นะครับ ดูวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดมาบวกกันว่าชะตาเฮาวาสนามันเป็นจะใดมันขึ้นสูงหรือว่าต่ำ จะได้เตรียมอกเตรียมใจ นี่เป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับ